จากอีสานท่านจาริกผ่านมาสู่ภาคกลางโดยไม่ถอยปล่อยปลาละวางความเพียรทุกอย่างครั้งอยู่ดงดอน จาริกเรื่อยมาจำพรรษาในพระนครวัดปทุมวันพำนักพักผ่อนห่างไกลภูธรป่าถ้ำลำธาร พยายามศึกษาเพิ่มเติมปัญญาอุบายสารพัน กับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์วัดบรมนิวาสนั้นเพื่อเสริมปัญญาพิจารณาธรรม ครั้นออกพรรษาเข้ากราบลาท่านเจ้าคุณธุดงค์หาธรรมนำเจือจุนมาแจมจิตใจให้เด่นเย็นล้ำอยู่ถ้ำไผ่ขวางถ้ำสิงโตและเขาพระงามเขตลพบุรีบำเพ็ญเพียรธรรมกิจล้ำเลิศในพระศาสนา จนข้ามเขตไปนครนายกธรรมสาริกาติดเขาใหญ่พงไพรพนาหาคนชี้นำไปสู่ถ้ำนั้น แต่ชาวบ้านเตือนไม่อยากให้ท่านไปเยือนอาศัยอยู่ในถ้ำนั้นเพราะถ้ำนี้อาถรรพ์มีผีหลวงดุดันฤทธิ์มันมากมี ถ้า ท่านขึ้นไปอาจได้รับอันตรายถึงตายในชีวิตด้วยผีดุง ในถ้ำนี้มุ่งรอต่อตีราวีทุกวี่วัน เมื่อไม่นานเร็วๆนี้ พระดีคาถาเด่นขึ้นไปแล้วก็ต้องเพ่นเมื่อได้เห็นฤทธิ์มันมนาละวาดวาดกลัวจนตัวสั่นแทบไม่ทัน รีบหนีลง หนีไกลไม่หวนกลับลับไปไม่เห็นแววที่ตายแล้วมีสี่องค์ มาและตายไปแล้วตายแล้วรวมสี่องค์ ชาวบ้านบอกกับท่านว่า
พระที่เคยไปอยู่ในถ้ำนั้นมาแล้วบอกว่าทำให้เป็นไปต่างๆนานา มีเจ็บไข้บ้างปวดศีรษะบ้างเจ็บท้องขึ้นมาอย่างสดๆร้อนๆบ้างเวลานอนหลับเกิดละเมอเพ้อฝันไปว่ามีคนจะมาเอาตัวไปบ้างจะฆ่าบ้างพระที่ขึ้นไปอยู่ตายไปแล้วสี่องค์ส่วนที่รอดมาได้ก็โดยรีบลงมาและหนีหายไปไม่กล้ากลับมาที่ถ้ำนี้อีกเลยครับ
พอชาวบ้านเล่าเรื่องจบท่านพระอาจารย์มั่นยังไม่หายสงสัยในถ้ำนั้น ท่านอยากขึ้นไปทดลองดูจะเป็นตาอย่างไรก็ขอให้ทราบด้วยตนเองจะเป็นที่แน่ใจกว่าคำบอกเล่า แม้เขาจะเล่าเรื่องผีซึ่งเป็นเรื่องน่ากลัวให้ฟังก็ตามแต่ใจท่านไม่ได้มีความสะดุ้งหวาดกลัวไปตามแม้นิดหนึ่งเลย ยิ่งเห็นเป็นเครื่องเตือนสติให้ได้ข้อคิดมากมายยิ่งขึ้น และมีความอาถรรพ์ที่จะเผชิญต่อเหตุการณ์อยู่ทุกขณะจิต สมกับเป็นผู้แสวงหาความจริงโดยแท้ท่านจึงพูดกับชาวบ้านเป็นเชิงถ่อมตนว่า
เรื่องนี้เป็นที่น่ากลัวจริงๆแต่อาตมาคิดอยากไปชมถ้ำสักระยะหนึ่ง หากเห็นท่าไม่ดีจะรีบลงมา จึงขอความกรุณาโยมไปส่งอาตมาขึ้นไปอยู่ถ้ำนี้สักพักหนึ่งเถิด เพราะยังไม่หายสงสัยที่อยากชมถ้ำนี้มานานแล้ว
ฝ่ายชาวบ้าน จึงพากันตามส่งท่านขึ้นถ้ำตามความประสงค์